สปีดแคท
เอ้า ทำไมหนูมีคูปองอันนี้ด้วยอ่ะ ของอันไหนเนี่ย อ๋อไม่ใช่งานลดน้อย ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยไปอีกทำไมอะมี
ยังไม่มีใครทำเลยตัวเองอะทำคนอื่นเขาแล้วก็บอกว่าอย่า อย่า มามา มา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  ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเอออ่ะจะกดเองอ่ะ กดแล้วเรียกเออเรียกด้วยมามาบอกมามา กดแล้วก็มามา ทำงี้ มามาเงี้ยอ่ะ มามา เออเอาใหม่กดก่อนกด ตึงตึงอ่ะมามา แล้วก็มามาด้วยมามา ติงติงแล้วก็มามาก่อนติงติง มามาเงี้ยมามา อ่า นี้อ่ะ เอ๊ะ ซุกซนอ่ะคือซนจริงอ่ะ